สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับผมเดอะแพะมั่นคงนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเดอะแพะ Gen 3แล้วมั้งนะครับหลายๆคนบอกว่าเอ้ยหลังๆไม่ค่อยเจอผมรีวิวเลยช่วงที่หายตัวไปเรียกว่าผมไปทำการบิวร่างกายนะครับคือบิวทุกอย่างทั้งร่างกายทั้งสายตานะครับวันนี้ก็จะมาเป็นแนวใหม่วันนี้มาเข้าเรื่องดีกว่าผมจะมารีวิวไม่ได้รีวิวเรื่องสุขภาพไม่ได้รีวิวแว่นตาแต่วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังจากแบรนด์ Aukey ซึ่งแบรนด์ Aukey จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นแบรนด์ที่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะผมมองว่ามันเป็นแบรนด์ที่เขาเน้นเรื่อง accessory เป็นหลักแต่หลังๆเนี่ยเขามาเน้นจับตลาดนะครับในกลุ่มของพวกหูฟังกลุ่มพวกเครื่องเสียงปัจจุบันเนี่ยหูฟัง Aukey เนี่ยบอกเลยว่ามีหลายรุ่นมากๆคุณผู้ชมซึ่งรุ่นวันนี้ที่ผมจะมารีวิวเรียกว่าเป็นรุ่นที่เปิดตัวมาล่าสุดเป็นตัวแรกที่เรียกว่าเป็นระบบ Hybrid ANC True Wireless Earbud ในรหัสที่ชื่อ Aukey EP-N8 หน้าตามจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมหูฟังตัวนี้เนี่ยมันมีดียังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับ ก่อนไปดูนะเรามาดูที่ตัวหน้ากล่องก่อนคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าเขาได้รางวัลนะครับ Red Dot Winner นะครับปี 2021 นะครับก็คือปีที่แล้วตัวเนี้ยเขาไปตีรางวัลมาคุณผู้ชมสังเกตมันมีความมินิมอลจริงๆนะครับนี่ตัวหูฟังอยู่ในเคสอันนี้นะฮะอุปกรณ์ในชุดมันจะมีตัวจุก SML จะมีตัว Wingtip ผมจะเรียก Wingtip แล้วกันตัวที่ทำให้ใส่หูเนี่ยให้มันกระชับก็จะมี SML เหมือนกันจะมีตัวสายชาร์จที่จะเป็นตัว USB-C อยู่ในอันนี้ นะครับ คร่าวๆมีประมาณนี้เลยเรามาดูที่ตัวหูฟังกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเปิดเคสนะครับจะมีตัวหูฟังอยู่ด้านในอย่างนี้ลักษณะก็จะเป็นแบบก้านนะครับแล้วก็จะเป็นแบบ in-ear ตัวก้านถ้าคุณผู้ชมสังเกตมันจะมีตัว wingtip อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ wingtip ตัวนี้เนี่ยมันจะมีให้เลือก3ขนาดตามใบหูของเรานะครับมันช่วยให้เราสวมใส่เนี่ยกระชับและไม่อึดอัดทำไมต้องมี wingtip เพราะว่าหูฟังรุ่นนี้นะคุณผู้ชมเขาดีไซน์มาเนี่ยให้สำหรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้ออกกำลังกายได้ด้วยอย่างแรกนะครับแน่นอนคุณสมบัติในการที่จะออกกำลังกายมันต้องทนน้ำใช่ไหมครับคุณสมบัติตัวนี้เนี่ยเขารองรับ IPX7 นะครับก็เรียกว่ากันน้ำกันฝุ่นเนี่ยได้แบบ เต็มประสิทธิภาพเลยเทียบกับขนาดของมันนะครับหูฟังนะครับมาพร้อมกับ driver นะครับแบบ Dynamic Driver นะครับขนาด 10 มิลซึ่งเขาบอกว่าเป็นตัว Highly Fidelity Sound นะครับเป็นฟิล์ม composite ทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันนะครับทำไมเขาต้องใช้ฟิล์ม composite 3 ชั้นเขาบอกว่าการที่ใช้ฟิล์ม composite 3 ชั้นตัวนี้เนี่ยมันจะตอบสนองความถี่เนี่ย ให้ได้เป็นความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ทรงประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวหูฟังนะครับมาพร้อมกับตัวไมโครโฟนนะครับทั้งหมด 6 ตัว 6 ตัวนี่คือ 2 ข้างนะเรียกง่ายๆว่าข้างละ 3 ตัวนะครับตัวไมค์ของเขานะครับเขาจะเป็นเทคโนโลยีเนี่ย CVC ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่แบบเพิ่มความชัดความคมชัดของเสียงพูด เอาไว้สำหรับในการกรองเสียงรบกวนนะครับอย่างเช่นเสียงแอร์เสียง GG อะไรพวกเนี้ยตัวหูฟังนะครับแน่นอนแหละมันตัดเสียงรบกวนได้ก็ต้องมีโหมด ANC แล้วก็จะมาพร้อมกับไอตัวโหมด Transparency ก็คือโหมดที่การดูดเสียงข้างนอกเข้ามา เวลาคุณผู้ชมสวมใส่อยู่ข้างนอก เราต้องการที่จะได้ยินเสียงข้างนอก ใช้โหมดตัวเนี้ยมันจะทำการดูดเสียงทำให้เราเนี่ยไม่ต้องถอดหูฟังเพื่อฟังเสียงภายนอกนะครับหูฟัง สามารถใช้ฟังต่อเนื่องนะครับได้สูงสุด 5 ชั่วโมง ใช้กับเคสชาร์จ คือใช้ไปชาร์จไปเนี่ยมันจะใช้งานได้สูงสุด 30 ชั่วโมง ตัวเคสเขารองรับการชาร์จแบบไร้สายก็เรียกว่าเป็นระบบ QI มาตรฐาน QI แล้วกันไม่ใช่ระบบ ใครมีอุปกรณ์พวกชาร์จไร้สายต่างๆ เอาตัวนี้ไปวางก็สามารถชาร์จได้เลย ไม่ต้องไปเสียบสาย หรือถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยแล้วก็เสียบสายเป็น USB Type C นะครับอยู่บริเวณตรงนี้ หูฟัง Aukey N8 ตัวนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นหูฟังอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้งานได้ง่ายแสนง่าย โดยฟังก์ชันต่างๆ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Play Pause นะครับการเลื่อนเพลงแตะ 2 ครั้ง การปรับระบบ Noise Cancelling นะครับหรือการใช้โหมด Transparency เราไม่ต้องไปลงแอปเพิ่มเติมเลยคุณผู้ชม วิธีการ pairing ง่ายๆนะครับหูฟังเราอยู่ในเคสก่อนตอนแรก เราแค่เปิดฝาขึ้นมานะครับมันจะเจอตัว N8 แล้วก็กด Connect ได้เลยคุณผู้ชมง่ายๆเลยนะระบบก็จะเชื่อมต่อได้รวดเร็วมาก การใช้งานนะครับ Play Pause ง่ายๆ บริเวณตรงก้านตรงนี้นะคุณผู้ชมกดแตะ1ครั้ง มันจะเป็น Play Pause แล้วกด 2 ครั้ง มันจะเป็นการเล่นเพลงถัดไปนะครับ ถ้าเรากดค้าง มันก็จะเป็นการเรียกโหมด ANC นะครับ กดค้างอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการปิดโหมด ANC กดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการเลือกโหมด Transparency ถ้าเราแตะ 3 ครั้งเนี่ยมันจะเป็นการเรียก Voice Assistant นะครับ อย่าง iPhone ก็คือจะเป็นการเรียก Siri ถ้าเป็น Android ก็จะเรียก Google Assistant นะครับ ระบบฟังก์ชันก็เรียกว่าตอบสนองค่อนข้างดีแหละคุณผู้ชม คือแตะง่าย touch ง่าย เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าหูฟังที่เป็นระบบ touch screen นะครับมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ตัวเนี้ยผมถือว่าค่อนข้างที่จะไวเลยนะ คือมันปรับปรุงอ่ะจากหูฟังสมัยก่อนๆเนี่ยเยอะพอสมควรแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมาทดสอบเรื่องเสียงของไมโครโฟนนะครับ เวลาเราใช้พูดเนี่ยระบบตัดเสียงเนี่ยเขาจะดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็เรื่องของการทดสอบอัตราการ delay นะครับ เวลาเราใช้ดู Netflix หรือดู YouTube หรือเล่นเกมเนี่ยมันจะ delay แค่ไหน
ประกันยังไม่ได้จ่าย
อ่า
บางทีมีให้เช็คเขียนออกไปเนี่ย
ฮะ
เช็คเด้งใช่ไหม
อ่า
ธนาคารจะโทรว่าเช็ค
ธนาคารโทรมามีอะไรหรือเปล่า
คุณเด้งนะบริษัทมั่นคงเช็คเด้งนะรีบเอาเงินมาจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตกใจว่ามันเป็นเรื่อง
เราก็กังวลว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวที่เราอยากจะ
เราต้อง
ต้องรับ
แล้วบางทีเนี่ยบางทีบอกว่าเนี่ย
เนี่ย นะ
คุณอัธพงศ์อย่างเงี้ยสมมติเราก็คิดว่ามีว่าคุณอัธพงศ์
อ่าฮะ คุณผู้โชคดีได้รับรางวัลทอง70 บาท
มันก็
เราก็ต้องรับบางทีอะไรเงี้ย
เราก็มี วันนี้นะครับปัญหาของทุกท่านที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเรารับโทรศัพท์แปลกๆ
นะครับถึงเวลาทำการทดสอบตัวไมโครโฟนกันบ้างนะครับ รอบนี้เนี่ยก็อยู่ที่ตึกอมรินทร์เช่นเดิมนะครับ ตรงบริเวณลานจอดรถนะฮะแล้วก็สวมหูฟังนะครับสองข้างเลย รวมถึงสวมแมสอยู่ด้วยนะฮะคุณผู้ชมลองฟังดูนะครับว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ทีนี้มาว่ากันเรื่องเสียงเลยดีกว่านะครับเสียงของหูฟัง Aukey N8 เสียงเป็นยังไง ตัวหูฟัง Aukey N8 เขาทำหูฟังตัวเนี้ยให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานฟังเพลงธรรมดา หรือใช้ออกกำลังกายเป็นหลัก เพราะด้วยสเปคเนี่ยเขาต้องการที่แบบให้ใช้แบบทุกสภาวะการ เพราะฉะนั้นเนี่ยหูฟังของตัว Aukey รุ่น N8 ตัวนี้นะครับเขาจะเน้นย้ำไปที่เรื่องเบสเป็นหลักเลย เป็นหูฟังที่เบสเนี่ยหนักมากๆคุณผู้ชม คือถ้าเกิดมองว่าในหูฟังในระดับราคานี้นะที่ให้เสียงเบสแบบเยอะมากๆนะครับ ตัวเนี้ยเรียกว่าอยู่ในระดับต้นๆเลยคุณผู้ชม คือเป็นเบสที่แบบกระชับนะครับ และเป็นเบสที่เก็บตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะไว เรียกว่าเอาง่ายๆอะฟังมันฟังสนุกอะในขณะที่เสียงย่านแหลมนะครับจะมีความสดคมชัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยถามว่าเหมาะกับเพลงแนวไหน แน่นอนคุณผู้ชมจะเป็นเพลงแบบไลฟ์สไตล์ธรรมดา เพลงป๊อป เพลงร็อก ตัวเนี้ยเหมาะมากๆนะครับ เพราะด้วยเนื้อเบสเนี่ยที่มีแบบพลังกระแทกกระทันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่เบสเขาเนี่ยต้องชมนะ เบสเยอะจริงแต่มันไม่กลบเสียงร้องคุณผู้ชมสำหรับตัวหูฟัง Aukey นะครับผมต้องบอกเลยว่าสรุปเลยอ่ะเป็นหูฟังที่มันฟังได้แบบทุกสภาวะการ ฟังเพลงสนุกก็ได้ จะฟังเพลงช้าก็ได้ ในขณะที่ตัวหูฟังเนี่ยมันสามารถใช้ฟังก์ชันง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องโหลดแอปเพิ่ม แล้วก็ออกแบบดีไซน์เนี่ยให้มีความเล็กกระชับเวลาสวมใส่ด้วยความที่มันมีwingtip มันจะช่วยทำให้เรายึดเกาะไอตัวใบหูของแต่ละคนเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น เวลาหยิบขยับเนี่ยมันก็ไม่มีสั่นคลอนไม่มีสะเทือนนะครับใช้ออกกำลังกายใช้วิ่งอ่ะสบายๆเลยนะครับเรียกว่าเป็นหูฟังอีกรุ่นหนึ่งที่ครบเครื่องมากๆสำหรับตัว Aukey นะครับ N8 Hybrid ANC รุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 3,490 บาทเท่านั้นคุณผู้ชม สินค้าก็แน่นอนมีวางจำหน่ายแล้วที่ร้าน munkonggadget ทุกสาขานะครับแล้วก็เว็บไซต์ munkonggadget หรือจะช็อปผ่านมั่นคงที่ Shopee ก็ได้นะครับจบแล้วรีวิววันนี้นะครับแล้วพบกับผมใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ